ฮีโร่ของฉันคือเธอ การเอาชนะไวรัสโควิด-19 สำหรับเด็กนะครับ นี่คือเรื่องราวที่สร้างขึ้นเพื่อเด็กๆ จากเด็กๆทั่วโลก บทนำ ฮีโร่ของฉันคือเธอ เหมาะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือครูอ่านให้เด็กหรือเด็กกลุ่มเล็กๆฟัง ผู้พัฒนาได้จัดและแปล เป็นภาษาอาหรับิก จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย และสเปน ไปกันเลย ว้าว แม่คือฮีโร่ของมะลิ เพราะเธอคือสุดยอดคุณแม่ และยังเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก แต่ถึงอย่างนั้นแม่ของมะลิก็ยังหาวิธีการรักษาโคโรนาไวรัสไม่ได้ เจ้าโควิด-19 หรือโคโรนาไวรัส เพราะมันเล็กมากๆ แม่ตอบ แต่มันแพร่กระจายอยู่ในการไอและจามของคนที่ป่วย และเวลาที่คนป่วยแตะตัวคนอื่นหรือสิ่งของรอบตัว คนที่ป่วยจะมีไข้และไอ และอาจจะหายใจไม่สะดวก ไวรัสส่งผลกระทบต่อคนมากมาย และทุกคนสามารถช่วยต่อสู้กับมันได้ เด็กๆคือคนพิเศษและมีส่วนช่วย เหมือนกัน หนูต้องอยู่อย่างปลอดภัยเพื่อเราทุกคน แม่อยากให้หนูเป็นฮีโร่ของแม่นะจ๊ะ เธอคืออะไรน่ะ มะลิอ้าปากหวอ ฉันคืออาลี เขาตอบ ฉันไม่เคยเห็นอาลีมาก่อนเลย มะลิตอบ ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด อาลีตอบ ฉันออกมาจากใจของเธอ มะลิจึงกระโดดขึ้นบนหลังของอาลี และบินผ่านหน้าต่างห้องนอน ขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขาบินผ่านหมู่ดาวและกล่าวทักทายดวงจันทร์ ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อต้นกล้า เด็กชายคนหนึ่งตะโกนบอก พวกเธอมาทำอะไรที่นี่หรือ ขอโทษนะ ที่พวกเราเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ พวกเราต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตร ฉันชื่อมะลิ และนี่คืออาลี เธอรู้ไหมว่าเด็กๆสามารถช่วยให้ผู้คนแถวบ้าน เพื่อนๆพ่อแม่ ปู่ย่าตายายปลอดภัยจากโคโรนาได้ พวกเราทุกคนแค่เพียงล้างมือของเราด้วยสบู่และน้ำสะอาด เรายังรู้ด้วยว่าถ้าเราป่วย เราต้องไอลงในข้อพับแขน และเราควรโบกมือทักทายแทนการจับมือ พวกเราพยายามอยู่แต่ในบ้าน อาลีบินขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับต้นกล้าและมะลิบนปีกทั้งสองข้าง เขาบินผ่านเมืองและเริ่มส่งเสียงคำรามและร้องเพลง ต้นกล้าร้องตะโกนบอกเด็กๆบนถนนว่า รีบไปเร็ว บอกครอบครัวของเธอ พวกเราจะปลอดภัยว่าถ้าอยู่ในบ้าน พวกเราสามารถดูแลกันและกันได้ดี ที่สุดด้วยการอยู่บ้าน ผู้คนจะต้องหยุดเดินทางท่องเที่ยวเร็วๆนี้อย่างน้อยก็ช่วงเวลานี้ต้นกล้าพูด มีการปิดการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศทั่วโลก พวกเราควรอยู่กับที่และอยู่กับคนที่เรารัก ฉันคิดถึงพวกท่านตอนนี้ ฉันกอดพวกท่านไม่ได้เพราะฉันอาจแพร่เชื้อโคโรนาไวรัส ปกติพวกเราจะได้เจอกันทุกวันหยุดสัปดาห์ แต่ตอนนี้ไม่ได้เจอ เพราะพวกเราต้องช่วยปกป้องให้ท่านปลอดภัยโทรหาพวกท่านได้ไหม มาลิหันไปถามเพื่อน อ๋อ ได้สิ ต้นกล้าตอบ พวกท่านโทรหาฉันทุกวัน และฉันก็เล่าให้ท่านฟังว่าเราทำอะไรกันบ้างในบ้าน ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนะ และพวกท่านก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน เวลาที่เราเจอคนที่เรารักไม่ได้เป็นธรรมดา ที่เราจะคิดถึงพวกเขาอาลีบอก พวกเราต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตร งั้นฉันขอส่งอ้อมกอดฉันไปหาเธอจากตรงนี้แทนนะ ฉันชอบจังที่เราสามารถใช้คำพูดและการแสดงออกเพื่อแสดงความห่วงใย ก็ตั้งแต่มีคนในครอบครัวเธอป่วย เธอก็อยู่ที่บ้านตลอด เพื่อป้องกันไม่ให้เธอแพร่เชื้อไปให้คนอื่นอีก แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราเล่นเกมทำอาหารใช้เวลาเล่นในสวนและกินข้าวร่วมกัน ฉันและพี่ชายก็ได้ยืดเส้นยืดสายและเต้นรำกัน เราอ่านหนังสือและฉันก็พยายามจะเรียนอย่างสม่ำเสมอกันอยู่แต่ที่บ้าน ช่วงแรกๆอาจรู้สึกแปลกๆ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกปกติดีนะ บางครั้งมันก็ไม่ง่ายนะฟ้าใสอาลีบอก เธอหากิจกรรมที่จะอยู่บ้านอย่างสนุกสนานและอยู่กับคนที่เธอรักในบ้านนี่แหละที่ทำให้เธอคือฮีโร่ เธอเคยทะเลาะ กับคนที่บ้านไหม ต้นกล้าถาม เราก็มีทะเลาะกันบ้างนะ ฟ้าใสตอบ พวกเราต้องมีความอดทนมากเป็นพิเศษ เข้าใจกันมากกว่าที่เคย และที่สำคัญคือจะช่วยให้พวกเราเอง และคนอื่นรู้สึกดีขึ้น พวกเราทุกคนพยายามจะกล้าหาญ แต่ฉันก็กังวลเกี่ยวกับบางเรื่องอันดาพูด ฉันเล่าให้พวกเธอฟังได้ไหม ฉันได้ยินว่าบางคนป่วยและก็ตาย ทำให้ฉันกลัวมากเลย จริงไหมที่โคโรนาไวรัสทำให้คนตาย จริงนะครับผม อาลีถอนหายใจเฮือกใหญ่และนั่งลงกับพื้น ใช่ฮีโร่น้อย มันแปลกประหลาด อาลีบอก บางคนไม่รู้สึกว่าป่วยเลย แต่บางคนกลับป่วยหนักมาก และบางคนก็ตายนี่แหละ คือเหตุผลที่พวกเราทุกคนต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะกับคนแก่และคนที่มีโรคประจำตัว เพราะพวกเขามีแนวโน้มจะป่วยหนักกว่าบางครั้งที่เรารู้สึกหวาดกลัวมากๆ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย การจินตนาการถึงที่ที่ปลอดภัยขึ้นมาในใจก็ช่วยได้นะ จดจ่ออยู่ที่ความทรงจำหรือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกปลอดภัย เธอสามารถไปยังสถานที่ปลอดภัยได้ทุกเวลาที่เธอรู้สึกเศร้าหรือกลัวอาลีบอก นี่คือพลังวิเศษของพวกเธอ พวกเราทุก คนห่วงใยกันและกันได้ ถูกต้องอันดาอาลีบอก พวกเราห่วงใยกันได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ทุกคนฉันอยากให้รู้จักเพื่อนๆของฉันที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสและอาการดีขึ้นแล้ว ฉันไอบ่อยๆ และบางครั้ง รู้สึกตัวร้อนมาก ฉันยังรู้สึกเหนื่อยง่าย และไม่อยากเล่นอะไรเลยสัก 2-3 วันฉันเป็นเพื่อนของขุนเขา แต่เด็กอีกคนนึงพูดขึ้นมา ถึงแม้เขาจะติดโคโรนาไวรัสเรา และเราอาจจะเจอขุนเขาไม่ได้ แต่พวกเราก็ยังมีเพื่อนเป็นเพื่อนของขุนเขาอยู่เหมือนเดิม ฉันไม่เคยหยุดเป็นห่วงเขาและเราก็มีความสุขมากที่เรากลับมาเล่นกันได้อีกครั้ง บางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้ในฐานะเพื่อนคือการป้องกันและกันและวันหนึ่งเราจะกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งและไปโรงเรียนได้เหมือนเดิม พวกเด็กๆสัญญาต่อกันว่า พวกเขาจะไม่มีวันลืมการผจญภัยร่วมกันในวันนี้ มาลิรู้สึกเศร้า ที่อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนเพื่อนอีกสักพัก แต่เธอก็รู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ยินเพื่อนของขุนเขาพูด แค่เพราะเธอไม่ได้เจอพวกเขาไม่ได้แปลว่าเธอต้องหยุดรักพวกเขานี่นาเธอสามารถช่วยคนที่เธอรักให้ปลอดภัยด้วยการล้างมือ และอยู่บ้านฉันไม่เคยห่างเธอไปไหน ฉันจะอยู่กับเธอเสมอเมื่อเธออยู่ในที่ที่ปลอดภัย เธอคือฮีโร่ของฉัน มาลิกระซิบ เธอคือฮีโร่ของฉัน เช่นกัน มาลิ เธอคือฮีโร่ของทุกคนที่รักเธอ อาลีตอบ เราทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ในทุกๆวัน และฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ก็คือลูก จบแล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะเป็นฮีโร่ยังไงที่จะช่วยโคโรนาเราทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ ด้วยการบอกเพื่อนๆ และอย่าออกไปเล่นกับเพื่อนๆ เราสามารถรู้สึกปลอดภัยและสามารถบอกเพื่อนๆคนอื่นๆ อย่างเช่นญาติคนที่เรารัก พ่อแม่เราตายาย ปู่ย่า ว่าต้องล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ แล้วเราก็ต้องใส่หน้ากากทุกครั้งเวลาเราต้องไปซื้อของอะไรแบบเผื่อเอามากินที่บ้าน แต่อย่าลืมนะครับ ห้ามออกจากบ้านนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ